ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็ สิพามาเบิ่งวิธีการอนุบาลลูกเป็ดบาบารีครับพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม เลี้ยงเป็ดบาบารีครับระบบการอนุบาลแล้วก็ปล่อยลงทงครับพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม วิธีการเลี้ยงหรือการอนุบาลเนาะ ของเป็ดบาบารีครับพี่น้อง เอากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวซึ่งขั้นครับผมว่า เลี้ยงยังไงจึงสิรอดครับพี่น้อง เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวสิงขั้นครับผม ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงขั้นก็อยู่ใน คอกเป็ดครับพี่น้อง ในคอกเป็ดเนาะเป็ดบาบารีขังไว้ เฉพาะกลางเว้นครับพี่น้อง ตอนแรงๆก็คอยปล่อยลงหนองให้มันอะเล่นน้ำจะข้าวครับพี่น้องคอยมาขังไว้ก่อนเพราะว่า มันยังหน่อยเกินไปครับ เพราะว่า มันแข็งแรงเท่ากับปล่อยลงทงครับพี่น้อง เนาะเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ้านซึ่งกันครับผม วิธีการอนุบาลลูกเป็ดบาบารี่ ให้รอด คือหมายมันตายครับพี่น้องเบิ่งในการเรื่อยๆครับ เข้ามาแล้วก็ติดตามบ่าวสิงคานเด้อครับพี่น้องสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดวิธีการ อนุบาลลูกเป็ดหรือการเลี้ยงเป็ดบาบารี่ครับพี่น้อง เอากับเบิ่งได้กันกับบ่าวสิงคันเรื่อยๆครับผม ผมเองบ่าวสิงคันกับสิไทยรายละเอียดต่างๆ วิธีการอนุบาลและการดูแลให้ลูกเป็ดมันรอดเนาะ เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคันครับผมมื้อนี้ก็พามา เบิ่งเป็ดบาบารีเนาะ เฮาขังไว้แล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิปล่อยลงน้ำครับพี่น้องนี่ปล่อยลงน้ำนะครับพี่น้อง คือลงให้มันอาบน้ำประมาณสองชั่วโมงก็เอาไปขังไว้คือเก่าครับพี่น้อง นี่ เพราะว่าเป็ดมันยังหน่อยเนาะเพราะว่ายามมันใหญ่ก็ปล่อยลงทงเลย เลี้ยงระบบนิเวศธรรมชาติครับพี่น้องปล่อยระบบธรรมชาติเนาะ ตอนนี้เราก็ปล่อยลงหนองให้มันอาบน้ำจักสองชั่วโมงค่อยตอนขึ้นไป ขังไว้คือเก่าครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัยจากอีเหลียวอีกา จากหมาเนาะอ๋อเบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งเป็ดหน่อยอาบน้ำในการครับเอ้ยถึงน้ำไม่ไม่หาวครับครับพี่น้องลงมา หาวดี แน่นอนนะครับพี่น้องเอ้า เอาเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม นี่ก็ พามาเบิ่งวิธีการอนุบาลลูกเป็ดบาบารีหรือเลี้ยงเป็ดบาบารีครับพี่น้อง เบิ่งในการเรื่อยๆเนาะจวดจานเลยครับบ่าวสิงคานพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพามาเบิ่ง การเกษตรไปหาไปหาเหรียญวาวหลายแล้วก็มาเบิ่งเกษตรนะครับพี่น้องเอ้าเพื่อจะได้มีความรู้ แล้วก็ไปเลี้ยงเนาะว่าการดูแลได้สิลูกเป็ดสิบ่ตายสิแข็งแรงเนาะ คือเฮาขังไว้แล้วก็ปล่อยลงน้ำยามแลงๆให้มันอาบน้ำจักสองชั่วโมงเขาก็ตอนขึ้นไปขังไว้คือเก่าครับพี่น้องอ่า เป็ดนี่ก็ประมาณห้าร้อยโตครับพี่น้องหลายเติบเนาะ ห้าร้อยโตเลี้ยงบ่หลายปานใด ต้นทุนน้อยก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เลี้ยงช่วงนี้ก็สิไปขายช่วงสงกรานต์พอดีครับพี่น้อง ระยะนั้นพอดีครับพี่น้อง เลี้ยงช่วงนี้ก็ไปขายสงกรานต์เนาะเอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งลูกเป็ดหน่อยหรือการดูแลลูกเป็ดหน่อยเนาะ ลูกเป็ดบาบารีครับพี่น้องเนาะเบิ่งกันเรื่อยๆ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ การดูแล อนุบาลลูกเป็ดหน่อยครับพี่น้อง เบิ่งกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เออเล่นน้ำยังคักเลยครับพี่น้องจวดจานเลย หาวแห้ง <laughs> เออแน่นอนเลยเอาเบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมเองบ่าวสิคานก็มาเฮ็ดคลิปวิธีการดูแลและอนุบาลลูกเป็ดบาบารีให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เพื่อมือใหม่หัดเลี้ยงสิได้เบิ่งแล้วสิไปดูแลครับพี่น้องบ่ให้มันตาย ตายโลกขาดทุนเลยได้นี่ซื้อมาตัวละยี่สิบห้าบาทไม่ได้ครับพี่น้องครับนี่ เราต้องดูแลดีๆ เพื่อสิแข็งแรงเนาะเพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเล่นน้ำกันอยู่ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อาบน้ำแล้วเดี๋ยวสิตอนขึ้นไปเขาลกครับพี่น้อง นี่ครับ คิดลักษณะการตอนขึ้นไปโลกเนาะมันก็บ่ได้ยากปานใดครับพี่น้องเพราะว่า ปฏิบัติซุมื้อมันก็ฮู้เนาะปล่อยลง แล้วก็ไล่ขึ้นก็บ่ได้ยากครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ ตอนเขาลกเฮาก็ในโลกเฮาก็จะเปิดไฟไว้ครับพี่น้องเพื่อความอุ่นเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวครับพี่น้องถึงฤดูหนาวเนาะ เฮาเลี้ยงฤดูนี้หรือช่วงนี้ เฮาก็จะไปขายอยู่ ช่วงสงกรานต์พอดีครับพี่น้องไปขายช่วงสงกรานต์เนาะ ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นแล้วครับพี่น้องมันกำลังพักเนาะย่างขึ้นมาจากคูหนอง หัวเขาอ่อนมั้ง <laughs> เอ้ยเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม นี่ตอนเขาโลกกันครับพี่น้อง โลกที่เปิดไฟไว้เนาะ เปิดไฟเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ไฟสองหลอด ใส่รอยวัดครับพี่น้องมันจึงจะมีความอุ่นเนาะใส่รอยวัด มันจึงจะมีความอุ่นเฮากับเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม แล้วตอนเข้าไปแล้วเฮาก็สิปิดประตูไว้มันก็สิอุ่นครับพี่น้องข้างๆก็สิใส่เฟืองเนาะ ใส่โกนเฟืองว่างข้างๆครับพี่น้องเพื่อป้องกันบ่ให้ลมมันเข้าครับพี่น้อง กลางคืนอากาศสิเย็นเดี๋ยวมันสินอกเนาะ เฮาก็เอาเฟืองขังไว้ บ่ให้อากาศหรือบ่ให้ลมมันเข้าครับพี่น้อง ป้องกันให้ย่านมันเป็นหวัดเป็นหยังเนาะพี่น้องมันเป็นฤดูหนาว ช่วงนี้หนาวแห้งครับพี่น้อง เออเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมเข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานให้เด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการดูแลลูกเป็ดบาบารีหรือลูกเป็ดเนาะอนุบาลลูกเป็ดเฮา หลังจากไปเรียนว่าวหลาย ตอนนี้ก็มาฮอดการเกษตรครับพี่น้องก็เลยพามา เบิ่งวิธีการดูแลลูกเป็ดทำการเกษตรไปนำแน่ครับพี่น้องเพื่อจะได้มีความรู้ ผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวสิงคานครับผมผมเองขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ